สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรถAvanzaนะครับวันนี้เข้ามาใส่หน้าจอตัวแรงสุดเลยนะครับตัว R12 นะครับ Ram12 ROM512 นะครับพร้อมขุมพลังนะครับด้วยลำโพงโมเรลนะครับ Tempo 2 Way 602 แล้วก็ 602 Intra นะครับแล้วก็มีกล้องบันทึกเหตุการณ์ลงที่หน้าจอมีกล้องถอย AHD ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าช่างโอมทำการติดตั้งและมารีวิวนะครับ แล้วเราทำการ damp ด้วยแผ่น damp กาวซีโร่นะครับนอกในนะครับให้กับท่านลูกค้าที่ติดลำโพงโมเรลนะครับนี่นะฮะคือการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปนะครับตอนนี้หัวหน้าช่างโอมก็กำลังทำการ damp นะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่หน้าจอแล้วก็ลำโพงโมเรลกันนะครับ
I'm going, going crazy. 무뎌져 crazy. 까봐. 야야, 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본다. 대답 없이 미소만 짓는데 Going, going, going crazy. I'm going 무뎌져 버린 내 가슴. I'm going 아무렇지도 않은 걸 오늘은 너에게
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับร้านถาวรออโต้ชอปนะครับลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งหน้าจอ Android มิชิก้าตรงรุ่นนะครับ หน้าจอ Android ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่มาพร้อมสเปค Ram12 นะครับ ROM512 นะครับก็เร็วแรงมากๆนะครับหน้าจอก็เป็น 2K แล้วก็ทัชสกรีนนะครับก็ ไวสัมผัสไวตามมือมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็จะมีกล้องบันทึกหน้านะครับบันทึกเหตุการณ์ลงหน้าจอนะครับสามารถ control ผ่านหน้าจอ Android ได้เลยนะครับสามารถเล่นย้อนหลัง format card ผ่านหน้าจอ Android ได้เลยนะครับ นี้นะครับกล้องถอยหลังนะครับก็เป็นระบบ AHD นะครับตัดตามเกียร์อัตโนมัตินะครับภาพก็มุมมองคมชัดมากๆนะครับแล้วก็กว้างด้วยนะครับ สำหรับ Google Map นะครับการแบ่งหน้าจอสำหรับตัวนี้นะครับก็ทำได้ง่ายนะครับเพียงกดสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับก็จะมีขึ้นมาให้ลูกค้าเลือกนะครับ สามารถเล่น YouTube ร่วมด้วยได้นะครับก็ง่ายสะดวกมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีวีออนไลน์นะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับดูผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับตัวนี้ก็รองรับซิมการ์ดนะครับสามารถนำซิมการ์ดมาใส่ดูได้เลยนะครับ ครับก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับติดต่อได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับวันนี้สวัสดีครับ
แรงสุดเท่าที่เคยมีมานะครับสำหรับ Toyota Avanza คันนี้นะครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหน้าจอมิชิก้านะครับ R12 นะครับ Ram12 ROM512 นะครับเร็วปื้ดเลยครับ CPU นะครับก็ให้ความลื่นไหลได้ดีมากนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับที่อยากใส่หน้าจอ Android หรือเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
So I trip on my tongue, never thinking you would be mine.